ครับสวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับพี่วัฒน์พาไปดูวันนี้ผมได้ลงมานั่งเล่นที่ ตลาดเชอร์ซีย่านะครับตลาดกวายเปร เป็นอีกวันนะครับที่ผมเป็นเวลา พักผ่อนของผมครับผมเลย ได้ลงมาเอาเสื้อผ้าลงมา ขายครับ เป็นเสื้อผ้าแนววินเทจนะครับที่ตลาดเชอร์ซีย่านะครับ ก็ยามว่างผมก็ พยายามที่จะใช้เวลาให้มัน มี ความรู้สึก ที่ดีจะได้เป็นเวลาที่พักผ่อนไปด้วยนะครับ ครับผม เดี๋ยวสักพักผมจะ มา ลงให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ได้มาชมกันนะครับ ครับนี่ครับพอดีผมมาเปิดร้านได้สักพัก ก็มีตัวนี้นะครับ เพื่อนๆรู้จักบ้างเปล่าครับ คือเขาเรียกตะกรวดนะครับมันอาศัยอยู่ที่ตลาดนี้ อยู่ 2-3 ตัวนะครับวันนี้เขาได้โยนโฉม ออกมาให้ได้ดูนะครับ นี่นะครับ น่าจะเอา โชคมาให้ครับโชคลาภนะครับ นี่นะครับ เขาเรียกตะกรวดนะครับ อาศัยอยู่ตรง โอ่งใบนี้มานานแล้วนะครับ นี่ครับองค์นี้เป็นโอ่ง โครงการนะครับ หายากนะครับองค์ใบนี้ คือเขาตั้งโชว์ไว้ในตลาดเชอร์ซีย่านะครับ ครับนี่ครับคือพี่ชายผมครับเป็นเจ้าของตลาดเชอร์ซีย่านะครับ คือผมอยากจะสอบถามเกี่ยวกับ ตะกรวดตัวนี้นะครับว่ามาอยู่นานแล้วยังครับพี่
อ๋อตะกั่วตัวนี้นะครับจริงๆแล้วแม่คงจะมาไข่ไว้ตรงเนี้ย เราออกมาตอนแรกคือตัวเท่านิ้วก้อยที่เราเห็นนะ
ครับผม
จะมีอยู่2-3ตัว
ครับผม
ก็จะไม่ไปไหนจะอยู่บริเวณเนี้ยครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็อาศัยอยู่ตรงนี้นะไม่กลัวคนนะฮะไม่กลัวนักท่องเที่ยวจะมาอยู่กับพวกเราตรงนี้เลยนะครับ
เยี่ยมมากเลยครับโอ้วันนี้ได้มาเห็นตะกรวด
นี่หลวงพ่อบอกว่าจะให้โชคให้ลาภให้ดูแลไว้
ครับผม โอเคครับพี่ ขอบคุณมากครับที่ให้ข้อมูลนะครับ
น่ารักดีนะ
ครับผมน่ารักดี
<laughs>
โอ้ยน่ารักมากเลยนะครับ
วันนั้นมันออกมาตรงเนี้ยโอ้คันคอ เขาเอา
เมื่อวานมันออกมาตรงนี้เลย
คือก็มาอยู่ที่องค์ใบนี้ด้วยนะครับเนี่ยองค์นี้สร้างถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อ 5 ธันวาคม 30 นะครับ เป็น 5 ธันวามหาราชนะครับองค์ใบนี้ นานแล้วนะครับเขาตลาดเอาออกมาโชว์ไว้ให้ดูนะครับหายากแล้วนะครับ ส่วนมากก็เก็บกันหมดเลยนะครับ ครับผมเนี่ยตะกรวดนะครับ คือจะออกมาตากแดดนะครับ มันหาดูยากนะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ในป่านะครับ
เขาคันคอมาตัวนี้เขาคันคอเขาเอาคอ
ครับผมนี่ครับเสื้อผ้าที่ผมมาขายก็จะมีพวก รีวายนะครับ เสื้อผ้าวินเทจนะครับนี่เป็นของญี่ปุ่นนะครับ เป็นตัวท็อป ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมได้เอาลงมาวันนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ริมแดงนะครับของญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ สภาพเกือบ 100% เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ทักมาได้นะครับ ครับผมก็ถ้าเป็นกางเกงก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นริมแดงอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมได้เก็บสะสมไว้นานนะครับ ผมก็เอาลงมา ขายด้วยนะครับ ก็จะเป็นแนวเสื้อผ้าวินเทจหมดเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเสื้อผ้าบางเสื้อวงพวกนี้นะครับ เสื้อวงอันนี้เป็นวงสกอร์เปียนนะครับ ผมก็ได้ลงมาแขวน ขายด้วยครับ ถ้ามีลูกค้าผมก็ขายหมดนะครับ แล้วก็จะเป็นเสื้อผ้าบางนะครับ แนวนี้นะครับ ก็ขายมาหลายปีแล้วนะครับ จะเป็นเสื้อบาง เสื้อวินเทจนะครับ โดยมากก็จะ 60 70 80 90 นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆได้แวะมาที่ตลาดเชอร์ซิยาก็แวะมาชมได้นะครับ นี่ก็จะเป็นฮาร์เลย์นะครับ ก็ยังสภาพก็ยังสวยงามอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็จะมีฮาวายมาบ้างนะครับไม่กี่ตัว เป็นฮาวายไซส์ใหญ่นะครับ ผ้าใส่สบายเลยองนะครับ ตัวจิ๋วก็มีนะครับริมแดงเลยนะครับตัวเล็ก สำหรับ เด็กที่พ่อแม่เล่นเสื้อผ้าสไตล์วินเทจ ก็มีนะครับ น่ารักมากเลยนะครับตัวนี้ นี่ก็จะเป็นแนวเสื้อวง ครับก็เป็นเสื้อยีนนะครับ ก็มีอยู่หลายตัวอยู่นะครับ มีญี่ปุ่นกับอเมริกานะครับเสื้อยีน สภาพก็ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับก็ยินดีต้อนรับนะครับ พี่น้องนักท่องเที่ยวนะครับทุกท่านเลยนะครับมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ นะพื้นที่เราเป็นที่พักผ่อนจริงๆนะครับ มีเปลให้นอนพักผ่อนได้นะครับ อยากจะล่องเรือนะครับเราก็มีเรือบริการด้วยนะครับ อยากจะทานอาหารอยากทานส้มตำนะครับนะเราก็มี นะสอบถามแม่ค้าพ่อค้าเราได้เลยนะครับ นะก็นั่งกันไปเรื่อยๆนะครับนะอากาศดีบรรยากาศดีนะครับ อยู่ในท่ามกลางของความเป็นธรรมชาตินะครับในตลาดไกวเปเชอร์ซิยาของเราครับ
ครับผม ก็ที่ลงให้ประมาณนี้นะครับ ขอฝากติดตามพี่วัฒน์พาไปดู ด้วยนะครับ โอกาสหน้าถ้ามีอะไรผมก็ จะได้มาลงคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ได้ชมกันอีกนะครับ วันนี้ผมพี่วัฒน์พาไปดูขอลาเพื่อนๆพี่ๆ FC ไว้กับ เสื้อตัวโปรดเลยนะครับ รีไวตัวนี้นะครับ ผมขอฝากไว้ด้วยนะครับ ครับผม สวัสดีครับ